นะครับลงอีย่ามันออกมาว่าลูกมันด่านะครับหมานะครับมันแม่นมันไม่ได้ด่าน้าแตนะครับอ่าลูกมันด่าหมาไม่ได้ด่าน้าแตนะครับ นะครับแล้วหมาด้านน้าแตมีด้วยล่ะครับเห็นไหมล่ะเออมันไปด่าหมาได้ยังไงหมาน้าแตไล่มันเหรอหมาตัวเท่าหัวกำปั้นเนี่ยนะนะครับเออ เออนี่เห็นไหมล่ะมันแถกันนะครับเออ มันแถกันมันจะไปด่าหมาก็หมาก็เอานะครับเห็นไหมหมาก็แจ้งความนะครับเห็นไหมแจ้งความไปเลย นะครับเออด่าหมาหาเหี่ยวอะไรนะครับ เออกลับไปกลับมาในมึงมาด่าหมานะครับหมาหน้าแต่มันไม่ได้ไล่มันนะครับเห็นไหมล่ะ เออ นะครับมันแถนะครับมันมาอยู่ใกล้จำเลยนี่มันแถ นะครับมันบอกว่าด่าหมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเออ นะครับ เห็นไหมทุกวันนี่เห็นไหมล่ะที่เราด่ามันถึงว่าไอ้จำเลยไอ้จำเลยเราไม่ได้ด่ามันนะ นะครับเออมันถึงนะครับแล้วก็เอาว่าเอาเรื่องเอาราวกับมันเราไม่ได้นะครับเห็นไหม นะครับเมื่อกี้นะครับป้าข้างใครนะครับเดินผ่านนะครับเออเกือบเสียงนะครับไม่ทันลงนะครับเกือบปิดเสียงไม่ทัน โอ้นะครับเมื่อกี้นะครับป้า ป้าข้างไข่ นะครับเดินผ่านเกือบปิดเสียงไม่ทันนะครับว่า เกือบทะเลาะกันละสินะครับนะเออนะครับนะ มันแถไปเรื่อยค่ะนางคนนี้นะครับเสียชื่อหมดอายุปูนนี้แล้วนะครับปล่อยมันแถไปนะครับมันจะเข้าศาลให้มันโกหกไปนะครับอีนางคนนี้นะ มันอ่านหนังสือไม่เป็นนะครับเออนะครับนะ นะอ่านหนังสือไม่เป็นก็ปล่อยให้มันแถไป นะครับเออเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่านะครับเออกฎหมายนะมันมีจริงนะครับเห็นไหมการโกหกมดเท็จมันมีจริงอ่ะเป็นอ่าเอ่อเป็นอะไรนะครับให้การเท็จมันมีจริงนะครับกฎหมายเขาจัดการจริงปล่อยให้มันพูดไปเราไม่ต้องไปขู่มันเราไม่ต้องไปขู่ไปว่าติดคุกนะติดคุกนะมึงอยากจะพูดอะไรก็พูดถ้าขึ้นในชั้นศาลนะเวลาพูดปากหวานนิสัยไม่ดีนะครับเหมือนมันพูดหรอกค่ะนะครับสันดานมันน่ะนะครับมันก็มาหลอกควายไง นะครับเออไอ้จำเลยมาเลี้ยงควายอยู่พวกนี้ก็คือรับจ้างเลี้ยงควายนั่นแหละนะครับหากินเปอร์เซ็นต์ด้วยกันน่ะ อ่ะ ยาพูดไม่เป็น อ่านหนังสือก็ไม่เป็น ย่าไม่รู้เรื่องกับเขาเลย ย่าไม่ทันคนเลย ย่าเป็นผู้หญิง ไม่รู้ทำไมต้องมาว่าย่าอย่างเดียว จำเลยไม่ผิด จำเลยไม่ผิดเมียจำเลยก็ไม่ผิด เขาบริสุทธิ์แต่ เอฟ ซี ก็วันนั้นนะกับน้องสดิ้งมาตามหา ตั้งแต่น้องยมพู่แต่กับย่าก็บอกว่าให้ไปนะกับไปไปดูตี นะกับที่บ้านลุงป้านี่ ลุงป้าเอามาหรือเปล่า น้องสดิ้งก็ไปน้องสดิ้งก็บอกว่าไม่เจอใครสักคน เจอแต่รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวเก้าโมงกว่าหน่อยๆแปดโมงกว่าด้วยมั้งนะครับ <laughs> ว่า เวลาละคนบอกจะโอนเงินให้นะครับ ลุงมันว่าจะอ่านออกไหมนะครับนะ นะพอเขาบอกนะย่าขานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหนูโอนเงินให้ย่าเก้าพันนะครับนะ ขอบคุณค่ะนะครับจิตใจเมตตาบุญคุณค้ำจุนนะก็อายุมั่นขวัญยืนนะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะที่จะโอนเงินให้ย่านะเก้าพันนะเออย่าจะไปทำนะก็ไปซื้อกับข้าวใส่บาตรนะขอบคุณนะอุ้ยนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนโอสวรรค์ขอบคุณค่ะนะครับคุณปิ๋วนะ นะครับคุณปิ๋วเอ่อนามสกุลอะไรเนี่ยนะครับนะอ่านะครับโอ้ยนะครับเจริญลงนะครับคุณปิ๋วเจริญลง นะครับขอบคุณค่ะย่าขอบคุณนะคะย่าอ่านหนังสือไม่เป็นนะครับ ยิ้วนะครับนะ อืม เอฟ ซี ควายควายมันเอาไปเอามาเอาแล้วก็ย่าทำไมจะอ่านชื่อเธอค่ะอ่าย่ามีจิตสัมผัสค่ะนะครับย่ามีจิตสัมผัส นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะนะครับยอดไลค์ไม่ขยับเลยนะครับนะ เออ นะครับนายเท่ากันว่าอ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 า